สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะนี่คือทิ้งคิดคลับวันนี้วันจันทร์ที่สิบเก้าตุลาคมนะคะเรามาพบกันเช่นเคยค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาโดยประมาณของเราก็ทุ่มครึ่ง มาพูดมาคุยมาแบ่งปันกันมีคำถามจากน้องน้ำหวานฝากไว้บอกว่าไม่คิดเลยว่าวันนี้จะต้องมาถาม เพราะคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่ายๆแล้วก็มีความสุขในชีวิตและชีวิตนี้ก็ให้มาโดยตลอดน้องน้ำหวานบอกนะคะก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันก็คือให้นี่แหละนะคะสบพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เราก็ให้เป็นสื่อกลางของการให้น้องน้ำหวานบอกว่าเป็นลูกคนที่สองของครอบครัว แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณแม่เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นน้ำหวานอยู่ในสายตาสักเท่าไหร่เพราะว่าน้ำหวานอยู่ใกล้ อ่าน้ำหวานอยู่ใกล้ไปหรือเปล่าเพราะว่าพี่คนโตก็ ไปอยู่ที่อื่นแต่งงานแล้วไปอยู่ที่อื่น น้องคนรองลงมาจากน้ำหวานก็แต่งงานก็ไปอยู่ที่อื่น ส่วนน้องคนเล็กยังไม่ได้แต่งงานแต่ก็ไปอยู่กับพี่สาวคนโตน้ำหวานก็เลยอยู่กับคุณแม่นะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่น้ำหวานบอกว่าน้ำหวานก็แต่งงานเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปไหนเนื่องจากว่าน้ำหวานอยากอยู่กับคุณแม่ ก็เลยอยู่กับคุณแม่คุณแม่ก็อยากให้น้ำหวานอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะว่าน้ำหวานนั้นเหมือนจะถอดแบบคุณแม่มาทุกเรื่องว่าอย่างนั้น แต่ แล้วน้ำหวานก็มีปัญหา เนื่องจากว่าคุณแม่ไม่เคยเห็นน้ำหวานอยู่ในสายตาเลยน้ำหวานเป็นลูกที่คุณแม่อยู่ใกล้เกินไปหรือเปล่าคะ เพราะคุณแม่มักจะชมพี่คนโตกับน้องคนรองของน้ำหวานเสมอ ส่วนน้องคนเล็กนั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นแก้วตาดวงใจของคุณแม่อยู่แล้ว แต่ความดีของน้ำหวานคุณแม่ไม่เคยพูดถึง อืมเขียนมายาวเลยนะคะอ่ะโอเคอ่ะเข้าใจเข้าใจในความรู้สึกของน้ำหวาน เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆ แล้ว เวลาที่ลูกคนอื่นนะคะพี่คนโตน้องคนรองเนี่ยอยู่ที่อื่นนานๆกลับมาที่คุณแม่ก็ต้องมีอาการดีใจชื่นชมใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยเห็นกันทุกวันเหมือนของตายว่างั้นเถอะนะคะถ้าจะเปรียบ อยากให้น้ำหวานคิดอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยในข้อความเนี้ยก็บอกอยู่แล้วว่าน้ำหวานเหมือนถอดคุณแม่มาและคุณแม่ก็ไม่อยากให้น้ำหวานไปไหนถึงแม้ว่าน้ำหวานจะแต่งงานแล้วก็ตามนี่นะคะตรงเนี้ยคือความรักความปรารถนาดีความสบายใจที่ได้อยู่กับลูกคนนี้นะคะอยากอยู่กับลูกคนนี้อันเนี้ยเป็นทุนละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยเวลาพี่ๆน้องๆไม่อยู่กับเรานานๆพอเราได้เจอหน้าเขาเราก็ดีใจใช่ไหมคะคุณแม่ก็เหมือนกันแหละเนาะน้ำหวานคุณแม่ก็คงรู้สึกแบบเดียวกับน้ำหวานแต่ว่าพออยู่ใกล้กันก็อาจจะไม่ได้แสดงออกเยอะเอาเป็นว่าอย่างนี้ชวนน้ำหวานอย่างนี้ว่า เราเนี่ยทำเถอะ การให้เนี่ยทำต่อไปเถอะ มันจะส่งผลให้เราแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าเราให้เพื่อที่จะรอผล เราทำเพื่อที่จะขูดเกลาเรานี่แหละนะคะซึ่งมีพระสูตร ที่พระพุทธองค์ทรงสอนอยู่แล้วว่าถ้าใครตระหนี่ เราก็ จะเป็นผู้ไม่ตระหนี่นะคะ ก็คือว่าเราขูดเกลาเราไปเราให้ เราให้ทั้งเนี่ยแหละทั้ง แรงทั้งหัวใจ สติปัญญาเวลาที่เราให้กับคุณแม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นบุพการีเป็นผู้มีพระคุณและเป็นความปรารถนาของท่านด้วยที่อยากจะให้เราอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นข้ามข้ามมันไปซะข้ามข้ามมันไปเพราะอยู่ใกล้ไงเพราะอยู่ใกล้คนเราก็มักอย่างนี้อะค่ะคุณผู้ฟังคะเวลาที่มีใครอยู่ใกล้ แล้วก็เราก็มักจะมองไม่ค่อยเห็นสิ่งที่เขาทำหรอกเราก็จะมองไกลๆออกไปนะคะมันก็เป็น เรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติของคนเราก็จะประมาณอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจซะละว่า ถึงอยู่ใกล้ถึงเราอยู่ใกล้เราก็เลยเป็นแบบนี้หรือว่าเราเองเป็นคนหนึ่งที่มองคนอยู่ใกล้เราแล้วเราไม่ให้ความสำคัญเขาเราก็ต้องกลับมาปรับเราเหมือนกันนะคะปรับใจปรับท่าทีของเราเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงถึงจะรักษา ใจของคนที่อยู่ใกล้กับเรามากๆเนี่ยโดยการเห็นคุณค่าด้วยการที่ทำให้เขามีหัวใจที่ที่ ฟูที่ เป็นเป็นสุขกับการกระทำหรือว่าคำพูดของเราได้บ้างนะคะจริงอยู่ค่ะแม้ว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เรา มันเกิดขึ้นในใจของเราเป็นการทำงานของจิตใจก็จริงแต่ว่าถ้าเราตั้งรับมันไม่ทันมันก็ทำให้เราส่วนเซได้นะคะเอาเป็นว่า คุณน้ำหวานคิดว่าเรื่องเหล่านี้เรา อยู่กับคุณแม่คุณแม่อยากให้เราอยู่คุณแม่รักเราและเราก็ตอบแทนคุณของคุณแม่นะคะท่านจะชื่นชมเราบ้างก็เรื่องของท่านเถอะนะคะหรือท่านจะไม่ชื่นชมเราเลยก็เป็นเรื่องของท่านเถอะท่านจะชื่นชมคนที่อยู่ไกลก็เป็นเรื่องของท่านเป็นความสุขของท่านเป็นว่าเราให้ในสิ่งที่ท่านมีความสุขเนาะแล้วเราก็จะมีความสุขไปด้วยเพราะท่านก็เป็นคนที่เรารัก เราก็เป็นคนที่ท่านรักเหมือนกันอย่างนี้พอจะมีทางที่จะให้น้ำหวานคลายปัญหาคลายความทุกข์ในใจได้บ้างไหมคะก็ขออนุญาตแบ่งปันสำหรับวันนี้นะคะวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ